สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้า มื้อนี้นะคะ เมย์ก็เลิกหลังจากเลิกงานมากก็เลย มันมีถ่ายรถจ้าพี่น้องจ้า เมย์ก็เลยอยากกินนะคะ นึกอยากนะคะ ชูชิจ้ะมาเบิ่งลาวกินอาหารญี่ปุ่นพี่น้องจ้า แต่อยากหัวเนาะมามาค่ะ กินกับสิกินข้าวอีกด้วยจ้านี่ นั่งดีๆก่อนจ้าพี่น้องจ้า มาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวาซาบิเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรเนาะสิลองอันนี้มึงก็ได้ บ่กล้ากินหลายดอกค่ะโอ้ มันอันบ่ค่อยมักปานใดหั้นนะอันอิหยังก็ วาซาบิบ่ ใส่ซอส โอ้ยกินก็บ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ห่างซาแต่ยะ มามาจ้า มาเด้อค่ะ มากินชูชินำกัน อันนี้ ถึงบ่ได้ไปกินญี่ปุ่นก็กินอยู่นี่ก็ได้ โอ้ย เฮีย อืม แซ่บจ้ะ อันนี้ชิ้นละสิบบาทจ้ะพี่น้องจ้ะ ชิ้นละสิบบาท สิบชิ้นแถมสามชิ้นจ้ะ อืมวาซาบิขึ้นจมูก อืมลาวกินอาหารญี่ปุ่นพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าพี่ๆทุกคนนะคะ อืม แซ่บ บ่กล้าใส่หลายจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะขึ้นหูดัง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ กินเล่นได้ค่ะกินแล้วก็บ่ได้อิ่มคือข้าวเด้อืมอย่าว่าสิอิ่มคือข้าวเด้อ ลูกหมู ลูกหมูบ่อิ่ม คำใหญ่โพด อืม บ่ได้บ่ได้กินอยู่ร้านก็ซื้อมากินอยู่นี่ก็ได้ดอกพี่น้อง อร่อยมาก อืม อืม เด็ดวาซาบิ อืมอะไรอ่ะ อืมวาซาบิ ขณะที่เคี้ยวนะคะทุกคน วาซาบิขึ้นดัง อืม แซ่บ บ่เอาคำเดียวแล้วมันใหญ่โพด อืม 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 อีกคำหนึ่ง กินบ่ได้หลายหรอกพี่น้องมันเลี่ยน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามไม่กินไปชิ้น มันปะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามห้าชิ้นนะคะทุกคน อิ่ม อืม มันก็อร่อยนะคะเป็นอันแบบ ทานเล่นๆนะคะหิว หิวมากเลยเมื่อกี้ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดก็เลยซื้ออันนี้มากิน ก็เลยมากิน ยั่วๆนิดๆนะจ๊ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ